น้องวินปั่นจักรยานกะ แบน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 เหรอ แบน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  ปั่นเกอะจักรยานของเล่น ที่สนามเด็กเล่นโรงเรียนวัดช้างคำเนาะ ปั่นจักรยานเร็ว แบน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  มันไปไหนลูก ขี่ชิงช้ากะ ขี่ชิงช้า วินขี่ชิงช้าแม่แกว่งให้เนาะ ขี่ชิงช้าขึ้นเองได้อ่ะ ชิงช้า ตีมหมดแล้ว ตีมหมดแล้ว ขี่ชิงช้า ชิงช้า ลงได้กะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ลงได้กะ ลงได้ไหมครับ ลงได้ไหมครับ หนึ่ง สอง วินไม่กล้าลง น้องวินกลัวความสูงเปล่าลูกฮะ เร็ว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  หนึ่ง เดี๋ยวไปขึ้นอันใหม่เร็วเร็วเร็วหนึ่ง สอง ขึ้นใหม่กะ วินไม่กล้าลงวินกลัวตกอะ ลงได้ จริงจ้า ตอนนี้นักเรียนเลิกโรงเรียนหมดแล้วเนาะ วินเนาะ พี่ๆ เลิกโรงเรียนหมดแล้ว จ๊ะเอ๋ เอ๋ วินไหนนะ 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 น้อ วินน่ะ วินไหนนะ วินไหนนะ ฮะ ใหญ่เยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปได้ เร็ว
ไปได้ ได้ ได้
ไปบ่ได้กะ
ได้
กั๋วตกอะ โถ โถ ลงมาเองอะลูก ลงมาเองนะ ลงได้ เดี๋ยวซื้อแรดให้ ซื้อแรดให้ ลงกะ ไป ขึ้นปุ้นปะ ขึ้นได้ วินจะกลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านยังครับ วินครับ ปิ๊กบ้านเฮา ปิ๊กบ้านกว่า หมีพูห์ จรวด ขึ้นได้ ขึ้นจรวดเลย วินไหนนะ ฮะ
แมง
แมงไหน
แมง
หมี
หมี
วินไหนนะ
หมี
วินไหนนะ วินไหนนะ จ๊ะเอ๋ จรวดลูก วินไหนนะ น้อ วินไหนนะ สูงอ่ะ สูงอ่ะ บินขึ้นสูงกะ แหว จ๊ะเอ๋ ขึ้นเด้อ ลงมาเลย ลงมาเลย อู้ ลงมาเลยลูก ลงมา เมื่อก่อนน้องวินทำไมลงได้อะ ตอนนี้ก็ไม่ลง ลงไม่ได้แล้วว่ะ ฮะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วป่ะ มืดละ ค่ำละ เย็นละ ลมแรงแล้ว ฝนกำลังจะตกเนาะ ฝนตก ฝนตกกะ ฝนกำลังจะตกกะ บาย กลับบ้านดีกว่าเนาะ บาย ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน บาย บายก่อน บายก่อน บายบายกล้องก่อน ยิ้มหวานก่อน บาย